เอาละครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยได้พบเจอปัญหาอันใหญ่หลวงยิ่งนักมากๆนะฮะจะบอกว่ายิ่งนักมากๆก็ใช่อะนะเพราะว่ารูนเนี่ยเวลาผมผสมใช่ไหมแม่งไม่ออกไม่ตรงที่ผมต้องการเลยเว้ยทุกคนและผมเนี่ยได้ไปหาวิธีอะไรหลากหลายมากมายและผมได้มาลองกับตัวเองแล้วครับวันนี้ผมก็เลยจะมาลองอีกหนึ่งวิธีซึ่งวิธีนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนะในคลิปนี้นะผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปลองด้วยกันนะครับถ้ามันโอเคตามสูตรสำเร็จที่ผมได้รู้มาเนี่ยทุกคนก็สามารถนำไปใช้กันได้นะถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะโอเคไปเริ่มกันเลยถ้าเกิดใครสนใจเติมเงินเกมออนไลน์นะครับก็สามารถติดต่อไปที่เจน้ำการค้าได้เลยนะครับร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาเป็นเวลา5ปีแล้วนะครับก็เติมไวปลอดภัยบริการทันใจด้วยนะครับทุกคนก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปที่รูนก่อนนะนี่ Dragon Rune นะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันมีระบบรูนด้วยนะเพื่อเพิ่มพลังของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนี่อันนี้คือรูนที่ผมผสมไว้นะครับแล้วก็อันนี้คือไอ้รูนที่ผมผสมแล้วแม่งออกเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ตรงสายผมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาลองผสมกันนะครับอ่ะรูนตัวนี้มันจะเพิ่มทั้ง CP และ damage นะครับมันจะเพิ่มให้เราด้วยนะก็คือรูนตรงนี้นะครับยิ่งเราผสมเยอะแล้วก็ได้ท่าตรงที่เราเล่นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยโหดขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็จะเป็นคะแนนรวมที่ผมได้มานะก็คือ213นะครับเราจะได้โบนัสตัวคูณธาตุเนี่ยทั้งหมด 80% นะครับเป็นไงเยอะไหมเยอะไหมก็คือผมเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรแต้มนะครับหรือคะแนนตรงเนี้ยใต้รูนเนี่ยมันจะเขียนบอกอยู่นะว่าคะแนนสะสมเท่าไหร่นะครับถึงจะได้เป็นคะแนนรวมตรงนี้นะก็คือยิ่งเราต่อเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็แต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรได้คะแนนไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำรูนที่เราต้องการนั่นก็คือธาตุมืดนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะทีนี้นะฮะเราเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าคือผมเนี่ยไปรับรู้มานะครับวิธีการเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าแต่ว่าคือผีบอกผมมา <laughs> โอเคมาลองกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีรูนสีขาวก่อนนะครับนี่รูนสีขาวเนี่ยได้จากไหนนะครับก็คือได้จากตรงกิจกรรมตรงนี้นะทุกคนกิจกรรมไปที่เดี่ยวนะครับแล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ Seal Breaker นะยิ่งเรามีชั้นสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถรับนะครับเจ้ารูนเนี่ยพวกเนี้ย นะฮะในแต่ละวันเนี่ยได้ตามจำนวนชั้นเลยนะอย่างสมมุติว่าตอนนี้ผมอยู่ที่30ถูกไหมอ่ะ30เนี่ยผมก็สามารถรับตัวรูนขาวเนี่ยได้ทั้งหมด30ชิ้นนะครับแต่ว่ามันจะสุ่มนะว่าจะได้เป็นตัวขั้นบันไดหรือว่าจะเป็นตัวเขย่งแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละใช้ด้วยกันนะครับอ่ะโอเคทีนี้เรารู้ที่มาที่ไปของรูนแล้วใช่ไหมว่าเราสามารถรับรูนได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็อ่ะ ผมลืมบอกไปว่ามันจะมีอีก 2 วิธีอีก 2 วิธีแต่อ่ะวิธีต่อไปก่อนนั่นก็คือนี่ครับ boss arena นะครับซึ่งการเข้า boss arena เนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับนะครับได้รับตัว rune ด้วยนะว่าเราเนี่ยจะต้องเป็น first นะครับหรือว่าทำ damage มากที่สุดในห้องนะครับก็เนี่ยมันก็จะมีเป็นรอบเวลาของมันนะตั้งแต่ 10โมง 10โมงครึ่งนะครับแล้วก็2โมงถึง2โมงครึ่งนะเวลาตรงเนี้ยจะดูตรงนี้นะเวลาในเกมนะทุกคนนี่นี่นี่เวลาตรงนี้ เวลาตรงซ้ายมือข้างล่างนะครับเป็นหลักนะครับไม่ใช่เวลาจริงนะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ 2 ที่เราจะได้ตัว rune มานะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือกล่องตัวนี้ครับสามารถรับ rune ได้อีก 1 ชิ้นนะครับ ก็คือเราทำ quest รายวันเนี่ยประจำวันเนี่ยครบนะครับ ครบจำนวน 100 แต้ม พอครบ 100 แต้มเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะได้ตัวกล่อง rune มา 1 ชิ้นนะครับ ก็คือเปิดแล้วได้ 1 ชิ้นนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะได้รับ rune ทุกๆวันนะครับ แต่ว่าไอตัว boss arena ตัวนั้นอะสามารถลงได้แค่ 4 รอบนะ 4 รอบต่อ 1 วันนะครับ โอเค อันนี้ก็รู้วิธีการรับ rune ไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับผมนะฮะที่จะแนะนำทุกคนนะ ก่อนที่เราจะไปลองสูตรกัน แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะมีวิธีอื่นที่มากกว่านี้นะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยก็สามารถรับแบบนี้ได้ทุกๆวันนะครับอ่ะโอเค พร้อมแล้วนะ พร้อมที่เราจะไปลองกันแล้วนะครับนะก็คือ ผมเนี่ยรับตัว rune สีขาวมาครบแล้ว นะผมรับมาจำนวน 2 วัน 2 วันผมได้ประมาณนี้ นะครับ64 กับ 47 นะครับ คือผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ ก็มาเรามาเริ่มสังเคราะห์กัน โดยขั้นแรกเนี่ยคือที่สูตรที่ผมรู้มานะครับ ก็คือเราผสมสีขาวไปเลย ผสมไปมั่วๆเลยนะเพราะว่าตัวสีขาวเนี่ยมันมีครบทุกธาตุถูกไหมก็จะเป็นธาตุน้ำธาตุมืดธาตุแสงธาตุไฟนะครับ ก็คือครบเลย4ธาตุตรงนี้นะ4ธาตุตรงนี้เรามีครบนะครับ เราก็ผสมไปมั่วๆเลยครับ นี่สังเคราะห์มาปุ๊บมันก็จะเหลือ 1 2 3 มันจะเหลือ 3 ธาตุถูกไหมทุกคนอ่ะก็คือตามนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ผสมไปอีกนะครับ ผสมไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่อ่ะอันนี้อ่ะมีธาตุที่ผมต้องการก็คือธาตุมืดนะครับ นี่ไม่มีรอบนี้ไม่มีนะครับผสมไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจมันครับ คือเราใส่เลยใส่เลยแบบไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น กดเข้าไปไม่ต้องยั้งนะ เพราะว่ามันมีธาตุครบอยู่แล้วในช่วงตัวสีขาวเนี่ย ได้สีมืดมา2อันไหม โอ้โหอันนี้ไม่ดวงไม่ค่อยดีเมื่อกี้นี่ไม่มีแล้วอะผมอยากได้ธาตุมืดนะ อันนี้แจ๋วแจ๋ว สีมืดมามืดมา มันต้องมืดมันต้องมืดมันต้องมืดครับโอเคเหลือเศษ2ตัวนะครับก็เก็บไว้ก็ได้หรือว่าจะเอาไปผสมกับตัวนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวนะครับผมก็จะผสมไปแบบนี้ปั๊บ เห็นไหมได้มืดโอเคทั้งหมดแล้วนะครับคือสีขาวผมหมดแล้วเหลือ0 0แล้วนะครับก็จะเป็นสีเขียวมาทั้งหมด21ตัวแล้วก็อีกตัวนี้ก็ทั้งหมด18ตัวนะครับรวมกันก็ได้ทั้งหมด39ตัว นะที่มีณตอนนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราจะเริ่มเข้าสูตรกันแล้วนะครับคือสีขาวไม่ต้องไปสนใจก็คือยัดเข้าไปอย่างเดียวทีนี้นะครับมาที่สีเขียวนะทุกคนสีเขียวเนี่ย ดูนะครับว่าธาตุเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ธาตุนะที่อยู่ในสีเขียวมันมีทั้งหมด3ธาตุถูกไหมอ่ะ3ธาตุเนี้ยให้เราดูดีๆนะครับอย่างผมเนี่ยต้องการมืดใช่ไหม ตรงเนี้ยมืดมี2แล้วก็ไฟมี2เราไม่ต้องไปสนใจจำนวนนะครับแค่มีธาตุเท่านั้นพอ ธาตุที่เราต้องการนะ โอเคอย่างสมมติผมจะเอามืด แสงไฟใช่ไหมอ่ะก็เริ่มมืดแสงไฟทีนี้นะครับผมจะบอกง่ายๆเลยก็คือให้เรานะครับไปหามืดแสงไฟนะครับ จะจำนวนเท่าไหร่เรียงยังไงก็ได้แต่ขอให้มีแค่3ธาตุนี้เท่านั้นนะทุกคนไม่เอาน้ำถูกไหมดูนะผมก็จะเอามืดแสงไฟนะครับใส่เข้ามาครับแล้วก็ผมหาอีกมืด นี่มืดอ่ะมันก็จะเป็นมืดแสงไฟอันนี้ก็จะเป็นมืดแสงไฟอันนี้ก็จะเป็นมืดแสงไฟโอเคทุกคน อ่ะทีนี้นะครับการออกของมันเนี่ยน้ำเนี่ยจะไม่ออก 100% ถูกไหมทีนี้มันก็จะย่อยแล้วก็จะเหลือทั้งหมด เป็นสีน้ำเงินเนี่ย4ตัว4ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งเคาะให้ดูนะทุกคนปั๊บเห็นไหมมืดแสงไฟ น้ำไม่ออก 100% เพราะว่าไอ้ตรงที่เราเอามาเมื่อกี้คือมันไม่มีน้ำเลยครับซึ่งการที่ไม่มีน้ำเนี่ยโอกาสที่จะออกน้ำเนี่ยคือ0เพราะฉะนั้นตัวอื่นเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของมันในการออกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนิดนึงกว่าเผื่อมันยังไม่ชัดเผื่อมันยังไม่ชัดนะโอเคเริ่ม ยืนยันไปเอาเป็นแสงน้ำมืดนะครับ ทีนี้เราก็ลองหาเลยแสงน้ำแสงน้ำมืดโอเค เราหาอีกเราหาอีก ต้องหาที่เป็นแสงน้ำมืดนะครับ มีไหมมีไหมมีไหม แสงน้ำนี่ก็จะเป็นแสงน้ำมืดแล้วก็แสงน้ำมืดอันนี้ก็จะเป็นแสงน้ำมืดอ่ะโอกาสที่จะออกไฟเนี่ยเท่ากับ0เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะออกก็คือเราเนี่ยจะได้นะครับก็คือ3ธาตุแน่นอนครับก็คือมืดน้ำและแสงนะครับก็คือจะอยู่ในแค่นี้3ตัวปั๊บเห็นไหม เป็นไงเป็นไงเป็นไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเก็ตกันแล้วดิ โอเคโอเคเดี๋ยวขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะเพื่อที่จะเอาไปทำในขั้นต่อไป โอเค เดี๋ยวไม่เอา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 กดมั่วอันนี้ผมกดมั่วเอาเป็น มืดน้ำไฟแล้วกันนะมีหรือเปล่านะมีครบหรือเปล่ามืดน้ำไฟโอเค แล้วก็มืดน้ำไฟนี่เหมือนกันเลยอันนี้เห็นไหมน้ำมืดไฟน้ำมืดไฟแล้วก็น้ำมืดไฟโอเค ผสมไปเห็นไหมเราก็จะได้น้ำมืดไฟแสงเราไม่เอาเพราะว่าแสงเราไม่มีนะครับโอกาสที่มันจะออกแสงอ่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นมานะครับก็คือ0นะครับ โอเคเรียบร้อยครับทีนี้นะครับตัวนี้นะครับมันจะเหลือเป็น3ถูกไหมจาก4จะเหลือ3เพราะฉะนั้นนะครับเราทำเหมือนเดิมเลยทุกคนก็ให้เราดูนะครับว่าตรงไหนมันเหมือนกันอย่างอันนี้นะครับดูนี่นะครับก็จะเป็น แสงน้ำแล้วก็ มืดนะครับผมก็จะนี่ปุ๊บ ทีนี้นะครับโอกาสที่มันจะออกเนี่ยก็คือมันจะตัดออก1ธาตุนะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็น3ช่องถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ ไอ้บล็อก3เนี่ยมันจะต้องมี2แล้วก็2ธาตุที่เหมือน1ธาตุที่เหมือนกัน2บล็อกแล้วก็อีก1ธาตุที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้อง เสี่ยงดวงนะว่ามันจะออกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมสังเคราะห์ให้ดูเนี่ยทุกคน มันมีโอกาสที่จะออกมืดมืดแสงหรือมืดมืดน้ำหรือว่าจะเป็นน้ำน้ำมืดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะต้องดูนะต้องดวงเท่านั้นนะแต่โอกาสที่มันจะออกเนี่ย มีแค่นี้แต่จะไม่มีไฟเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับ นี่เรียบร้อยนะฮะมันตัดมืดผมออกว่ะทุกคน <laughs> เพื่ออะไรวะโอกาสที่มันจะออกเนี่ยมันก็ยังมากไงทุกคนมันก็ยังดีกว่าการที่แบบว่าสุ่มมั่วๆเพื่อให้มันเป็นแบบสี่ธาตุโอกาสมันก็จะมีแบบนี้นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปว่ามีไหมอันนี้มืด ไฟมืดไฟแสงนี่ก็เป็นมืดไฟแสงโอเคแล้วก็ ตัวนี้มีไหมมืด มืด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 ไฟโอ้ไม่มีแล้วทุกคนเอาละครับทีนี้แหละดวงท่านต้องมาแล้วล่ะ นะเดี๋ยวผมลองดูตัวนี้ที่มีไหม มืดมืดแสงน้ำ มืด ไม่มีแล้วทุกคนนะครับมันไม่มีแล้ว นะถึงเวลาแล้วล่ะถึงเวลาเราจะต้องใช้ดวงที่มีทั้งหมดนะครับ หรือว่าตัวนี้ยังได้อยู่ เดี๋ยวนะ ไม่มีแล้วว่ะทุกคนอ้าวล่ะ นะ ผมว่าผมอธิบายมาขนาดเนี้ยทุกคนน่าจะเริ่มเก็ตกันแล้วล่ะเริ่มเข้าใจกันแล้วเพราะฉะนั้นนะครับคือผมไม่มีแล้วนะใครมีก็ทำต่อไปตามสูตรได้แต่ว่าผมไม่มีแล้วผมก็จับยัดเลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวนี้ออกหนึ่งเอาออกหนึ่งแล้วก็เอาที่มันไม่มีเนี่ยเอาเข้ามานะครับเพื่อที่ให้มันสุ่มนะอันนี้มันจะสุ่ม4เลยมันจะสุ่ม4ธาตุเลยเพราะว่าผมไม่มีไงผมมีไม่ครบนะครับแล้วก็เอาตัวที่มันไม่มีมาอีกหนึ่ง นี่เพื่อกำจัดออกไปนะครับแล้วทีนี้ก็ต้องมาลุ้นแล้วนะว่ามันจะออกมืดหรือเปล่าอันนี้คือต้องลุ้นแล้ว ผมลุ้น4ธาตุ เพราะว่า4ธาตุเนี่ยมีหมดเลยมีมืดมีแสงมีไฟมีน้ำนะครับเขาครบเลย สรุปมันไม่ออกว่ะ <laughs> อ่ะแต่ทุกคนเข้าใจนะว่ามันถ้าเกิดมันเหมือนกันอ่ะก็คือมีแค่3ธาตุมันจะตัดออก1นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นมาตั้งแต่สีเขียวใช่ไหมสีเขียวแล้วก็มาเป็นสีน้ำเงินอ่ะสีเขียวมันก็จะตัดออกเป็น1แล้ว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวเราไม่ยัดมั่วเราไม่ยัดมั่ว โอเคแล้วก็มีอีกไหม โอเคประมาณนี้ครับก็จะเป็น มันก็จะมีมืดแสงไฟ น้ำ ครบสรุปไม่ได้นะ คือผมไม่ได้เองแต่ว่าถ้าเกิดมีจิ๊กซอว์เนี่ยมันก็ได้แหละอ่ะผมก็ยัดไป ครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ นี่เรียบร้อย ทีนี้ครับก็มาดูว่าตัวสีทองเนี่ย มันมีประมาณนี้ใช่ไหม ผมก็มีนี่อ่ะเดี๋ยวผมทำอันนี้ให้ดูดีกว่า นะคือตัวเนี้ยถ้าย่อยออกไปจะปุ๊บมันก็จะเหลือ2ใช่ไหม2เนี่ยโอกาสที่มันจะออกน้ำกับแสงเนี่ย 100% นะ แค่ 100% เลยนะแต่แค่มันจะเหลือแค่2ช่องอะอย่างละช่องน้ำอันนึงแล้วก็แสงอันนึงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างอันเนี้ย มันก็ต้องสุ่มอีกอะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีตัวเนี้ยเหมือนกันทั้ง3ตัวเนี่ยก็คือมีธาตุไฟกับธาตุมืดเนี่ยนะครับทั้ง3ตัวเนี่ยผมก็จะมีโอกาสที่จะออกเป็นแบบ 1-1 นะครับก็คือ 100% เลย ยังไงเราก็ต้องได้ไม่มืด ก็ไฟแค่นั้นแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย คือมันเป็นน้ำกับแสงใช่ปะเพราะฉะนั้นผมจะได้น้ำ1แล้วก็แสง1เท่านั้นนะอันนี้ผมทำให้ดูนะแล้วทุกคนก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับอ่ะ เห็นไหม ก็จะได้แค่มืดกับน้ำก็จะได้แค่แสงกับน้ำเท่านั้นนะครับนี่คือเป็นสูตรตัดนั่นเอง <laughs> สำหรับผมนะฮะเรียกเป็นสูตรตัดแล้วกันเพราะว่ามันก็คือตัดออกไปเรื่อยๆตัดช้อยออกไปเรื่อยๆให้โอกาสที่มันจะออกเนี่ยคือมากที่สุดนะครับอย่างอันเนี้ยผมมี น้ำมีมืดใช่ไหมแล้วผมไม่มีตัวอื่นเนี่ย ผมไม่มีตัวอื่นเลยผมมี มืด กับไฟแล้วผมมีอีกอันหนึ่งคือไฟและน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือ ผมจะไม่ได้แสงแน่นอนละ 100% แต่ว่าผมก็ต้องมาสุ่มเอาว่า2ตัวเนี้ย ผมจะได้มืดน้ำ หรือจะได้ไฟ มืดหรือว่าจะได้น้ำไฟอะไรก็คือเงี้ยต้องสุ่มเอาละเพราะฉะนั้นนะถ้าทุกคนไม่อยากให้มันเป็นแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือพยายามนะครับหาแค่2ธาตุเท่านั้นพอ ก็คือจะใช้มืดน้ำก็ใช้มืดน้ำทั้งหมดนี่ แต่ว่าจะเรียงยังไงก็ได้แต่ว่าขอให้ในบล็อกนั้นอะมีแค่มืดกับน้ำเท่านั้นพอ นะทุกคนอันนี้ก็ทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วหรือมั้งอย่างอันเนี้ยอ่ะผมสุ่มเลยนะเพราะว่าเนี่ย คือมีครบทุกธาตุเลยถูกไหมก็จะมีน้ำมีแสงมี น้ำกับแสงแล้วก็อันนี้มีมืดกับไฟเพราะฉะนั้นต้องสุ่มเอาว่ามันจะออกอะไรนะครับใน1บล็อกนะแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับเป็นแสงหรือน้ำเนี่ยโอกาส 50-50 นะทุกคน 50-50 ที่ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ออกน้ำก็ออกแสงเท่านั้นนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือมันมีครบทุกทั้ง4ธาตุนะครับมันก็คือ 25% นะครับทุกคน 25% 4ธาตุ เพราะฉะนั้นผมจะกดให้ทุกคนได้ดูเนี่ยว่า มันมีโอกาสได้แบบนี้นะ กดสินั่นคือน้ำ <laughs> และผมไม่ได้เล่นน้ำเว้ยแต่ว่าผมยอมทำให้ทุกคนได้ดูนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้นะสองตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อจะเอาไว้รอไอ้ที่มันจะขึ้นมาเนี่ยคือรวมออกมานะผมจะไม่ใส่มั่วนะครับคือเราสามารถเก็บรูนเอาไว้ได้เพื่อเอาไว้ผสมในรอบต่อๆไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเอามา ย่อยให้พังให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเก็บไว้โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนใครที่เข้าใจแล้วเนี่ยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย พิมพ์มาเลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจให้ได้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังงงตรงไหนก็นั่นแหละครับ คอมเมนต์มาไว้แล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะก่อนจากกันนะผมฝากหน่อยเถอะนะทุกคนเพื่ออัลกอริทึมของ YouTube นะฝากกดไลค์นะครับให้ผมหน่อยกดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับ คือแบบขอบคุณหรือว่าอะไรก็ได้ส่งอะไรมาก็ได้นะในคอมเมนต์นะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะผมก็จะพยายามหาเทคนิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละนะทุกคน มาแบ่งปันให้ทุกคนได้เล่นได้ลองทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับและเจอกันบ๊ายบายทุกคน